สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะวันนี้เราจะทำไข่เค็มกันนะคะ มาดูซิว่าเราจะทำกันยังไง ไข่เค็มเจ็ดวันค่ะเพื่อนๆ ทานได้อร่อยด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ล้างไข่ให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างไข่ทุกใบเลย ล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะเอาไปทำนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชู เทลงไปให้ท่วมไข่เลยค่ะ อันนี้ของอิตาลีก็จะเป็น aceto di alcol นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วจะแช่ไข่ไว้กับน้ำส้มประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ จะทำให้น้ำส้มจะช่วยทำความสะอาดเปลือกไข่อีกรอบหนึ่งค่ะ เมือกที่อยู่ตรงขอบเปลือกไข่เขาก็จะออกไปหมดนะคะ อันนี้ได้แล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นฟองขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วให้เราถูเปลือกไข่นิดนึงนะคะ เอามือลูบๆ เมือกที่เปลือกไข่เขาก็จะออกมาเป็น เป็น เป็นเมือกเมือกกันนะคะ ล้างออกให้สะอาดเลยค่ะ ก่อนที่จะเอาไปทำไข่เค็มนะคะ ถูออกค่ะ ถูทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆ ถูเมือกไข่ออกให้หมดค่ะ เปลือกไข่ของเราจะได้สะอาดขึ้น เสร็จแล้วให้เอาไข่มาเคลือบเกลือนะคะ ใช้เกลือเคลือบไข่ให้ทั่วเลยนะคะ ใช้เกลือป่นนี่แหละค่ะ เคลือบไปเลย เคลือบให้ทั่วเปลือกไข่ไปเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกใบนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเพื่อนๆเตรียมภาชนะที่จะเรียงไข่นะคะ ใช้เกลือวางพื้นรองพื้นที่ภาชนะหน่อยแล้วค่อยวางไข่ลงไปนะคะ เรียงไข่เสร็จแล้วให้เพื่อนๆโรยเกลือทับไข่ไปอีกรอบหนึ่ง ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ ใส่ ใส่เกลือให้ท่วมไข่เลยก็ได้นะคะ ไข่เราก็จะได้เค็มดียิ่งขึ้นนะคะ เค็มเร็วขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบเค็มพอดีก็จะประมาณเจ็ดวันนะคะ แต่ถ้าชอบเค็มมากขึ้นก็สามารถใช้ได้นานค่ะ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งเค็มนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ อันนี้เจ็ดวันแล้วนะคะ อันนี้หมักไว้ครบเจ็ดวันแล้ว เราก็จะเอาออกมาล้างเกลือออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่าไข่เค็มของเรานั้นแดงดีไหม ล้างเกลือออกนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูค่ะว่าไข่เค็มข้างในนี้เป็นยังไงนะคะ อันนี้ผลแค่เจ็ดวันนะคะเพื่อนๆ มาดูเลยค่ะ อื้อหือ ไข่แดงของเราแดงแป๊ดเลยค่ะเพื่อนๆ แดงแล้วแข็งดีด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ไข่แดงแข็งมาก เหมาะสำหรับเอาไปทำขนมหรือว่าจะเอาไปทำไส้ซาลาเปาไส้ขนมได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่แดงแข็งดีมากเลย หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปต้ม เอาไว้รับประทานได้ค่ะ ต้มไว้กินกับข้าวต้มได้ค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ไข่แดงของเราสวยมาก หลังจากล้างไข่สะอาดแล้วใส่น้ำเปล่าให้ท่วมไข่นะคะเพื่อนๆ เราจะมาต้มไข่ด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ต่อไปนำไข่มาต้มด้วยสารส้มนะคะ ใช้สารส้มนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ สารส้มที่นี่จะเรียกว่า อลูเมดิร็อกค่ะ หรือว่า อลูเมดิพิเอโตรนะคะ เพื่อนๆไปหาซื้อได้ที่ร้าน Acqua and Sapone Acqua and Sapone นะคะ ก้อนละหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็หั่นหรือว่าบดสารส้มนิดนึงนะคะ ใช้แค่นิดเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ เอามาผสมในน้ำแล้วก็ต้มในน้ำต้มไข่อะค่ะ แล้วก็ใช้ไฟไฟอ่อนต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไข่จะสุกค่ะ หลังจากต้มแล้วทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ พอไข่เย็นแล้วมาดูที่เปลือกไข่กันค่ะ ถ้าไข่ต้มสารส้มนะคะ เปลือกไข่เขาจะนวลเหมือนมีแป้งมาเคลือบเปลือกไข่อยู่นะคะ แต่ถ้าใครไม่ใส่สารส้มก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ผิดค่ะ เปลือกไข่ก็จะเป็นเหมือนไข่ต้มปกตินะคะ ก็ผิว เอ่อ เปลือกไข่ก็จะไม่นวลแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าใครชอบผิวนวลๆสวยๆก็ใส่สารส้มได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดดูนะคะว่าข้างในไข่เค็มของเราจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ต้มเสร็จแล้วอะค่ะ ดูค่ะ ไข่เค็มไข่แดงของเราสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่แดงสวยมาก แล้วก็ไม่เค็มโดดนะคะเพื่อนๆ จะเค็มปานกลางเค็มอร่อยดีค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ได้ผลยังไงเอามาคุยกันได้ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ